อึ๊บ อ่ะงั้นตกโอ๊ย
ขอโทษขอโทษยังตีอยู่ยังตีอยู่
โอ๊ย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 ยังมาได้ยังมาได้ทำอะไรเราวะ
มายแอนนัท
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดีเจนัทกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
สวัสดีค่ะทุกคน
.com นะครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้เรามาเจอกันในเกม Super Bunny ใช่ไหมพี่ไมค์
ใช่แล้ว
เกมกระต่ายหัวร้อนนะครับร้อนมากๆเลยเมื่อกี้ลองเล่นไปตาหนึ่งไม่ไหวหัวร้อนจริงๆเลย <laughs> และตอนนี้เราก็ได้เชิญพี่ไมค์เนี่ยมาลองเล่นเกมกระต่ายหัวร้อนเป็นเพื่อนพี่นัทแล้วนะครับดูซิว่าจะหัวร้อนตามพี่นัทหรือเปล่า
อันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนเลย พี่มายเล่นเกมไม่เก่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่มายจะรอดหรือเปล่า
ใช่ ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยครับผมว้ายทะลุมิติไปแล้ว โอเคนะครับความชิบหายกำลังมาเยือนแล้วครับพี่นัทเป็นตัวสีชมพูใช่ไหมเนี่ยโอเคใช่
พี่มายเป็นสีเหลือง
ไปพี่นัทเกาะขาพี่ไม้ไปแล้วไปหมุนไปดิหมุนไปหมุนไป
เอ้ยไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน เออ
โอ้ยอะไรเนี่ยสปินอะไรเนี่ย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเอ้ยโอ้ย
อุ้ยด่านแรกง่ายอ่ะโอ้โห
ด่านแรกชิวๆ
ธรรมดานะคนมันเก่งอ่ะนะพี่ไม้ ใช่ไหม
พี่มายหรือพี่นัท
พี่นัทเนี่ย
โอ้ยเราจะเกาะกันไว้หรือเราจะแยกกันไป
ไม่รู้แล้วแต่
อ่ะเกาะไว้ด้วยโอ๊ย
โอ้ย จะไป
<laughs> เดี๋ยวจับให้
ไปไป
อ้ายมา
เอาพี่ไม้จับเลยไป
เย้ด่านที่2ก็ยังชิวๆ
โอ้ย เกมอะไรเนี่ย <coughs> เสียงแหบอะใช้เสียงเยอะ
มาอันด่านที่3แล้ว
ไปพี่นัทเกาะพี่ไม้เองเกาะสะเอวไว้เกาะสะเอวโดดด้วย
ฮึบฮึบง่าย
โดดด้วย อุ้ยตรงนี้มีเหวมีเหวไม่เป็นไรเราสองคนเรามีพื้นที่
ว้ายอุ้ย เอ้ยเย
เย้
้
ธรรมดามันง่ายเกินไปอ่ะโหเกมมันง่ายเนอะ
เนาะ
ขนาดไม่เคยเล่นพี่ไม้ไม่เคยเล่นก็ยังจะ ใช่ไหม
ยังผ่านมาได้เลย
เอาไปจะแยกกันหรือจะไปด้วยกัน
อ่ะเราไปด้วยกันก่อนเมื่อกี้เราไปด้วยกันแล้วแบบฟอร์มดีมากอุ้ย
เอามา ฟอร์มดี top form ไงธรรมดาเอาพี่ไม้เกาะดิ
อ่ะก่อนนะอุ้ย
เกาะดิเกาะดิพี่ไม้เออไป
อึ๊บก่อนแล้วก่อนลังแล้วก่อนลังแล้ว
พี่ไม้อย่าปล่อยนะ
เดี๋ยวจะขี่หลังไปด้วย
ไปนี่ไปไป
ไปด้วยกัน อุ้ย
ไปไปเร็วเร็วเร็วช่วยกันไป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 
เงียบเงียบ เว้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไปได้สว้ย
โอ ยโอ้ยเร็วด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปได้สวยไอ้เจ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ยสุดยอด
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยมันง่ายอ่ะโอ้ยเลเวล4แล้วอ่ะ ไม่อยากจะโม้นะ
เกมมันเร็วอะนะ
แต่ก็แค่โม้ไปแล้ว โอ้ย
ใครอยากให้พี่มายกับพี่นัทเล่นเกมนี้เรื่อยๆอ่ะคอมเมนต์บอกเลยแล้วก็กดไลค์ด้วยนะ
ใช่ กดไลค์มากดไลค์ให้ถึง 1,500 ไลค์ถ้าเกิดเกิน 1,500 ไลค์ก็จะเล่นเกมนี้ต่อ
เกาะด้วยกัน
ไป ไปพี่ไม้เกาะพื้นทำไมล่ะพี่ไม้ปล่อยสิ ไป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 โอ้ย top form มากครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่างคนต่างช่วยกันหมุน
โอ้โห ไปได้สวยไปได้สวยไปได้สวย
ไปดิ เอาพี่ไม้กระโดดทำไมเรา เร็ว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 ไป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 
โอ้ จ้า
นี่ถ้าไม่ได้พี่นัทถ้าพี่ไม้ตายนะเมื่อกี้
โอ้ย นี่เข้าสู่ด่านที่5แล้วอ่ะ
ธรรมดา
ทำเวลาได้ดีมากเลยอ่ะ
อ่ะไปกอดสะเอวพี่ไม้ต่อฮึบ
โอ้ยโอ้ย
มาเด้อมาเด้อมา
โอ้ย อึ๊บ อ่ะงั้นตก
<laughs> ขอโทษ
โอ้ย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 ยังมาได้ยังมาได้ทำอะไรเราวะ
ยังตีอยู่ยังตีอยู่
พี่นัททำอะไร
ขอโทษ เอาไปพี่ไม้พี่นัทจับมืออยู่ อย่าปล่อยมือ
โอ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
ตรงนี้เราแยกกันไหม
เอาไงดี ปล่อยนะพี่ไม้กระโดดไปนะ
ไม่ขอไปก่อนนะ
กระโดดไป
1 2 3ฮึบไป
ทำอะไรเนี่ยนี่ต้องเกาะไปนะ พี่ไม้ทำอะไร
ขออีกทีขออีกที
อะไรเนี่ยมันอุ้ยหัวร้อน อึ๊บ พี่ไม้อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวพี่นัทพาไปเองพี่นัทพาไปเอง
โอเคอันนี้พี่นายก็จะพาไปใช่ปะ
ใช่พี่นัทพาไป
อุ้ย
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
อุ้ย
อุ้ยมันยากอ่ะ
เฮ้ยได้ได้
เดี๋ยว ไปดิ
โอ้ยสุดยอดในที่สุดก็ผ่านตรงนี้มาได้
ไป อยู่เฉยๆพี่ไม้อยู่เฉยๆพี่ไม้อยากเกาะดิ
ไอ้ พี่ไม้จะ
ปล่อยก่อนพี่นัทพาไปเองเชื่อมือพี่นัทดิพี่ไม้
โอเค เชื่อ
จะเอาแครอทไปป่ะเราจะเอาแครอทไปป่ะไปดิ
พอดีตรงนี้เป็นเนิน
ไปดิเอาแครอทไปไหมเนี่ย
เอาแครอทไปด้วยเอาแครอทไปด้วย
ไม่เอาแล้วเอ้ยไอ้เกือบโอ้ย
อุ้ยยังรอด
ดูดิเลือ
เลือดใครอ่ะ
ดใครอะเมื่อกี้ ไปเราไม่สนแครอทแล้วเราให้รอดก่อน ไป เออจะปั๊บ
เย
เย้
้
ก็ธรรมดานะเกมไม่เห็นมีอะไรยากเลยไม่อยากจะโม้ เสียงแหบ
ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างอะไปถึงด่านไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกพี่มายด้วยดิ
ไปพี่ไม้เราจะแยกกันไปหรือต่างคนต่างไป
เฮ้ยเราไปด้วยกันก่อนไหม
ไปมา
อ่ะ ฮึบอ่ะเกาะแล้ว
ไป <laughs> เกาะหัวเกาะตูด
ว้า
เราต้องลงไปข้างล่างพี่ไม้
โอ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว พี่ไม้ช่วยหมุนสิโออะไรเนี่ยให้พี่นัทหมุนอยู่คนเดียว
อันนี้พี่นัทจับอยู่ใช่ปะ
จับอยู่จับอยู่เอ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนเบรก
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเค
ยังไงเดี๋ยวนี้
เราต้องก้าวข้ามตรงนี้
ไม่ได้เราต้องต่างคนต่างไปตรงเนี้ย
งั้นพี่นัทปล่อย
อ่ะพี่ไม้ไปก่อน
ไม่ขอไปตั้งหลักก่อนแป๊บนะ
อ่ะเร็วทำไมไปตั้งหลักไกลจัง
อ่ะโอเค อ่ะพี่นัทไปกันพี่นัทไปกัน
พี่ไม้อย่าหลงตัวดิพี่นัทสีชมพู
ใช่ไงพี่นัทไปก่อนไงพี่นัทไปก่อน
เดี๋ยว
ว้าย
อ่ะเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ว้าย เฮ้ย
จะบอ
เนี่ยต้องตั้งหลักไกลหน่อย
กว่าเกมนี้หัวร้อนมากๆเกี่ยวกับกระต่ายแบบ มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันบังคับไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
อ่ะพี่นัทไปก่อนนะเดี๋ยวพี่มายจะตามไป
ได้ ฮึบ
ฮึบเฮ้ยพี่นัทไปได้แล้ว
เย้ เอามาพี่ไม้ตามมา
ฮึบ ฮึบ
เร็ว
ฮึบ
เร็ว เร็ว
ฮึบว้าย
เอ้ย ไปเร็วไปดิ เอาต่อกันไปต่อ เอาไปมาเตะใส่พี่นัททำไมอะ เกาะเร็วเกาะสิ
อ่ะ โอเค
เอามาเร็ว เอาไป
โอเคไปด้วยกัน
อุ้ยตรงนี้อุ้ยหลุมใหญ่อะ
โอ้ยต้องก้าวข้ามตรงเนี้ยจะไปรอดไหมอ่ะ
เอาไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป เร็ว
นะ
ปึ๊บ <laughs> พี่นัทไปแล้วนะ
โอ้โห เว้ย พี่ไม้ตายอ่ะอุตส่าห์มาถึงขั้นนี้แล้ว
โอ้ย เกมหัวร้อนอ่ะ เอาเกาะสิเกาะสิเอามา
อ่ะ ฮึบ
ไปเอาต่างคนต่างไปดีกว่า
อ่ะ
ไหนหัวตีลังกา เร็วพี่ไม้มาเร็ว
ลงไปแล้วเกาะ
เกาะ นี่พี่นัทเกาะพี่ไม้ช่วยหมุนหน่อย ช่วยหมุนหน่อยไป
โอเคโอเค
เอาปั๊บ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 ตีลังกาเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
ฟอร์มดีฟอร์มดีรอบนี้มาดีรอบนี้มาดีโอ้ ยโอ้ยเบ
เอาต่างคนต่างไปก่อนนะ
โอเค เราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอด
ฮึบ
โอ้ยพี่นัทอ่ะไปตายด้วยเลยอ่ะไม่ตายอีก
ไม่ตายตายก่อนเร็ว
อ่ะตายก่อน
เหนื่อย
เราต้องไปด้วยกัน
เกมเหนื่อยอะ ฮึบเกาะ
อ่ะเกาะพี่นัทเกาะยัง
ยังเกาะไงอะ
อ่ะงั้นพี่ไมค์เกาะ
ฮึบเกาะแล้วเกาะสะเอวแล้วไปด้วยกันก่อน
โอเค ฮึบยึบฮึบฮึบฮึบโอ้ย ฮึบ
พี่ไม่
เออ
ทำอะไรเนี่ย เอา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 โอ
ไป เบรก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 
เคใครไปก่อนใครไปก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไม้นำไปก่อนนะ
พี่ไม้นำก่อนพี่ไม้นำก่อนเร็ว
หนึ่งสองสามอุ้ย
โอ้ เตะทำไม เตะทำไมเนี่ย
โอ้ยขอตั้งหลักแป๊บขอตั้งหลักแป๊บ
เร็วเร็ว
หนึ่ง จะไปแล้วนะหนึ่งสอง
ตั้งหลักตั้งหลักอะไรตีลังกาอยู่ของเราอะ
อ่ะ ฮึบ ไปแล้วนะ
ควงดีๆควงดีๆ
หนึ่ง เกี่ยว
นี่พี่ไม้ดูนะดูนะก็เล่นอย่างนี้
อ่ะไหนไหนไหนโชว์ดิ
เนี่ย เห็นไหมก็เล่นกันอย่างนี้เนี่ยต้องมาตายให้พี่ไม้อีกเนี่ยอาจจะปั๊บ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 นี่ <laughs> ถ่ายคู่ เอาไปตานี้เราต้องรอดแล้วนะตานี้เราต้องรอดนะโอเคป่ะ
เราต้องรอดรอบนี้ต้องผ่าน
ฮึบ ฮึบนี่พี่นัทเกาะให้ ช่วยหมุนก่อนช่วยหมุนก่อน
อ่า
ไป
ไปไป
แยกกันตรงนี้แยกตรงนี้ต้องแยก ดูพี่นัทนะดูพี่นัทนะ
อ่าไหนไหนไหนพี่นัทไปสิ
ฮึบ
เฮ้ย
นี่เป็นไงล่ะ พี่ไม้เร็ว
เอ้ย
เร็วตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ว้ายยัง
อะไรทำอะไรทำอะไรเราอะ
อึ๊บ
ไปไหนไปตั้งหลักไปจัง เร็ว
อ่ะ
เอียงตัวขึ้นมาเอียงตัวขึ้นมาหน่อยเอียงตัวขึ้นมาก่อน
มาแล้วนะ อึ๊บ
เอียงตัวขึ้นมาแล้วกระโดดเอียงตัวขึ้นมากระโดด อะไร อะไร เร็ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองฮึบฮึบ
เร็ว อะไรเนี่ยโอ้ยพี่ไม้
หนึ่งสองสามเอากระโดดถอยหลังอ่ะ หนึ่งสองสาม ไปแล้วนะทุกคน เกี่ยว โอ้ยพี่ไม้จะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม
พี่นัทเครียดอ่ะ พี่นัทเครียดอ่ะพี่ไม้เร็ว
เป็นกำลังใจให้พี่ไม้ก่อนนะ
พี่นัทรออยู่เร็ว
พี่นัทก็เป็นกำลังใจให้พี่ไม้ด้วยฮึบ
เร็ว
เหี่ยวโอ้ยไม่รอดอ่ะ
ขอกำลังใจพี่นัทดีกว่า
ขอกำลังใจให้พี่ไม้ด้วย
ไม่ไอพี่นัทนี่แหละเครียดกับพี่ไม้เนี่ย อ่ะต้องตายพี่นัทต้องไปตายอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่
รอบนี้พี่ไม้จะผ่านไปให้ได้จะผ่านไปให้ได้
มา คือไม่ต้องแล้วมาเดี๋ยวพี่นัทพาไปเองมา เกาะมาเกาะหลังเกาะสิเกาะหัวร้อนแล้วนะ
ก็แล้ว
เกาะเร็วเกาะ
ก็แล้ว
โอเคเอาช่วยหมุนหน่อยช่วยหมุนหน่อย
เอาไป
โอเคมาช่วยหมุนหน่อยเร็ว
ไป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 
ควงหน่อยช่วยควงหน่อยช่วยควงหน่อยช่วยควงหน่อยโอเคไป ช่วยควงหน่อย
ว้าว
โอเคพี่ไม้อย่าปล่อยดิ
เบรกแล้วเบรกแล้ว
พี่นัทช่วยบังตรงนี้ให้แล้วพี่ไม้ก็ขึ้นมาบนตัวพี่นัทแล้วก็โดดไป นี่เป็นแท่นให้เธอแล้วเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เร็ว
กระโดดขึ้นไปเหรอ
เร็ว
จะกระโดดไปแล้วนะ
ขึ้นมาดิ
กด W กดขึ้นแล้วนะหนึ่งสองสาม
เอ้าเอ้าโอ้โอ้แม่เจ้าสุดยอด้
โอ้ยโอ้โอ
โอเคตามพี่นัทบ้างคราวนี้
พี่นัทขึ้นมาพี่นัทขึ้นมาพี่ไม้เชื่อว่าพี่นัททำได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน ปึ๊บ ปึ๊บมา เร็ว
โอ้ยเหลือช่องนี้เหลือช่องนี้
ตอบแล้วเร็ว ต้องมาช่วยอีกใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามโอ้ย
เอาไปเอามาจับให้ เอาเบรกก่อนตรงนี้ต่างคนต่างไปนะ
โอเค
เดี๋ยวมาพี่นัทตั้งฐานให้ก่อนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆอ่ะตั้งฐานให้แล้ว
หนึ่ง
เดี๋ยว โอเคตั้งฐานให้แล้วอ่ะเร็ว
หนึ่งสองสาม ว้าย
โอ้ย เครียดโอ้สุดยอดโอเค
ว้า ย
ต่อไปก็ตามพี่นัทสินะ
โอ้ยลุ้นสุดตัว ลุ้นสุดตัว
ปึ๊บ
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้อย่างงี้ดิเฮ้ย ไป มีกำลังใจ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหนื่อย
โอ้ย ตอนนี้เหงื่อท่วมแล้วอ่ะ
เหนื่อย พี่นัทว่า
ขนาดเปิดแอร์อยู่อ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ถึง 1,500 ไลค์เลยนะครับวันนี้เนี่ยพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าพี่นัทไม่ไหวแล้วเสียง ฟังเสียงปกตินะ พี่ไม้ เสียงแหบแล้วเนี่ย โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ไม้พี่นัทด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นายกับพี่นัทขอตัวลาไปก่อนไม่ไหว
กดไลค์ เหนื่อยมากเลย
ร้อน นี่ขนาดเปิดแอร์เนี่ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย โอเค
เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย